กล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อ่า วันนี้ช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet นะครับ อ่า มีมีด ที่สุดของที่สุดมานำเสนอนะครับผม ซึ่งก็เป็น มีดหมอหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม อันนี้เป็นมีดทรงปลาหมอรุ่นแรกเลยนะครับผม ที่บอกว่าที่สุดของที่สุดก็คือ สองเล่มนี้คือสองเล่ม ในโลกนะครับ ก็คือมีอยู่แค่สิบสองเล่มในโลกนะครับ ดังนั้นนี่คือสองในสิบสองเล่มนะครับ ก็คืออยู่ที่นี่ครับ หมายเลขสิบกับหมายเลข สิบสองครับผม ซึ่งทันทีที่ลงโชว์นะครับ ก็แค่อยากจะลงโชว์เฉยๆนะครับ ก็เปลี่ยนมือเรียบร้อยแล้วครับ อ่า ดีใจกับเจ้าของใหม่ด้วยนะครับ ที่ นะครับ บอกว่าจะไปดูแลอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งมีความพิเศษ มากมายกับมีดเล่มนี้นะครับ ก็คือเป็นใบทองเหลืองนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับ ใบเป็นใบทองเหลืองนะครับ แล้วที่แปลกกว่านั้นก็คือนะครับ ด้านนี้เป็นลาย หน้าเกี้ยว แต่อีกด้านหนึ่งเป็นน่องสิงเฉยนะครับ อื้อหือ นี่นะครับ มีหมายเลขที่สันมีดนะครับ ส่วนอีกเล่มก็เป็นลายน่องสิงนะครับ ทั้งซ้าย และขวานั่นแหละครับ ทั้งสองด้านนะครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ สวยงามมากครับผม และเดิมนะครับ มีกล่องเดิมๆซองเดิมครับ ซึ่งตอนที่จองนั้น นะครับ เจ้าของเดิมบอกว่าต้องใช้วิธีจับฉลาก วัดดวงเอาหมายเลขกันเลยนะครับ มีแค่สิบสองเล่มในโลกนะครับ สองในสิบสองเล่มอยู่ที่นี่นะครับ แล้วตอนนี้ไม่อยู่แล้วครับ กำลังจะเปลี่ยนมือแล้วครับผม นะครับ นี่คือมีดวัดทรงปลาหมอรุ่นแรกของวัดห้วยด้วนนะครับ ออกปีหกหนึ่งนะครับ ใครเจอเก็บเลยนะครับ ใครเจอแบบนี้เก็บเลยนะครับ อย่าให้หลุดมือไปทันทีนะครับ เพราะว่า มันมีแค่สิบสองเล่มนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นใบทองแดงก็จะมีสิบสองเล่มเหมือนกันนะครับ ยังไม่เจอนะตอนนี้กำลังตามหาอยู่นะครับ มีแค่สิบสองเล่มในโลกนะครับ ส่วนเป็นใบเหล็กธรรมดานั้นจะมีเก้าสิบเจ็ดเล่มนะครับ เท่าอายุของหลวงพ่อในปีหกหนึ่งนะครับ ซึ่ง จองก่อนแล้วก็ไปจับฉลากรับกันวัน งานกฐินนะครับผม ดังนั้นนะครับ ราคาขอไม่บอกนะครับ แต่ก็พิเศษแล้วครับ สำหรับคนเอาไปก็พิเศษกว่าเพราะว่าอ่า ก็มีตังค์อะเนาะง่ายๆก็ตอนนี้ก็คือ เก็บยาวเลยนะครับเขาบอกว่าอย่างนั้น ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูอีกนะครับผม สวัสดีครับ